สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาพบกับแอดฟ้าในคลิปแรกของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันด้วยสองเลขในปฏิทินคำชะโนดและปฏิทินท้าวเวสสุวรรณ ก่อนจะไปดูเลขในปฏิทินเรามาดูผลสลากในงวดที่ผ่านมากันก่อนค่ะ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก แปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง รางวัลเลขหน้าสามตัว หนึ่งสี่สองและห้าสองห้า รางวัลเลขท้ายสามตัว ห้าหนึ่งสองและแปดเก้าหนึ่ง รางวัลเลขท้ายสองตัว ห้าศูนย์ มาดูผลงานของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณกันเลยค่ะ ก็เข้าไปในส่วนของตัวกลับนะคะ เขาให้ไว้ที่สองห้ากับศูนย์ห้า เข้าตัวกลับเป็นห้าสองและห้าศูนย์ค่ะ เข้าทั้งบนและล่างเลย ส่วนของปฏิทินคำชะโนดก็ไม่น้อยหน้ากันค่ะ เข้าไปที่ตัวกลับเหมือนกัน บนออกห้าสองนะคะ แอดฟ้าก็ขอยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ส่วนใครที่พลาดก็มาเริ่มกันใหม่เลยค่ะ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวใหญ่ๆเน้นๆเลยนะคะ แปดหนึ่ง แปดห้า หนึ่งห้า แปดสาม แปดหก แปดเก้า สองห้า หกห้า เจ็ดห้า ชุดสามตัวนะคะ หกแปดหนึ่ง และสองแปดห้า ส่วนตัวเลขทางด้านซ้ายและขวาของปฏิทินชุดแรกค่ะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์แปด หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก อีกชุดหนึ่งนะคะ ห้าเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดหก ส่วนตัวเลขในช่องวันที่ สิบหก ผลสลากออกวันเสาร์แรมเจ็ดค่ำ ให้ไว้ที่ เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปด สองหนึ่ง สองหก สองแปด ค่ะ แคปชุดตรงงวดของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณเอาไว้เป็นแนวทางกันนะคะ แล้วเดี๋ยวมาต่อกันที่ชุดข้ามงวดเลยค่ะชุดข้ามงวดของงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปฏิทินท้าวเวสสุวรรณตัวเน้นนะคะ ให้ไว้ที่ สี่เก้า สี่สอง สองเก้า สี่สี่ สี่ห้า สี่เจ็ด สองหก สองเจ็ด สองศูนย์ ชุดสามตัวค่ะ ห้าสี่เก้า และเก้าสี่สี่ ตัวเลขทางด้านซ้ายและขวาของปฏิทินนะคะ ชุดแรกให้ไว้ที่ ศูนย์แปด ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด แปดสาม แปดหก แปดเก้า อีกชุดหนึ่งนะคะ หกเก้า หกสอง หกห้า หกเจ็ด เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าเก้า ตัวเลขในช่องวันที่หนึ่งกันยายน ผลสลากออกวันจันทร์ขึ้นเก้าค่ำ มีชุดตัวเลข สี่เก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่ศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ ค่ะ แคปชุดข้ามงวดเก็บไว้ด้วยนะคะ เผื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมผลสลากอาจจะออกในส่วนของตัวเลขข้ามงวด ต่อกันที่ปฏิทินคำชะโนดเลยค่ะ แอดฟ้าต้องขอแจ้งก่อนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาดูเป็นครั้งแรก ปฏิทินคำชะโนด หนึ่งเดือนจะมีชุดตัวเลขแนวทางเพียงแค่หนึ่งชุด ใช้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งและสิบหกค่ะ ในส่วนของงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ก็จะเป็นแนวทางชุดเดิมเลยค่ะ ตัวเน้นนะคะ สองเจ็ด สองห้า สองแปด สองศูนย์ ห้าเจ็ด หกเจ็ด ศูนย์เจ็ด ถัดมาทางซ้ายมือนะคะ หกสาม เก้าสาม หนึ่งแปด ศูนย์แปด สามแปด เก้าเจ็ด เก้าหก เก้าแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดแปด ชุดสามตัวค่ะ หนึ่งเก้าหก และ หนึ่งเก้าแปด ส่วนตัวเลขในช่องวันที่ สิบหก ผลสลากออกวันเสาร์แรมเจ็ดค่ำ ตัวเลขก็จะเป็นชุดเดียวกันกับของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณเลยนะคะ เขาให้ไว้ที่ เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดแปด สองหนึ่ง สองหก สองแปด ค่ะ ต่อกันที่ชุดข้ามงวดของปฏิทินคำชะโนดเลยค่ะ เป็นของงวดวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเน้นนะคะ เจ็ดสอง สี่เจ็ด หกเจ็ด ศูนย์เจ็ด สองหก สองเก้า สองศูนย์ ทางซ้ายมือนะคะ หกห้า หกแปด ศูนย์ห้า ศูนย์แปด หกศูนย์ สี่ห้า สี่สอง สี่สี่ ห้าสาม ห้าแปด ชุดสามตัวค่ะ เก้าสี่สอง และ เก้าสี่สี่ ตัวเลขในช่องวันที่หนึ่งกันยายนนะคะ ผลสลากออกวันจันทร์ขึ้นเก้าค่ำ ก็จะมีตัวเลข สี่เก้า สี่หก สี่เจ็ด สี่ศูนย์ เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ ค่ะ แคปเก็บเอาไว้เป็นแนวทางกันนะคะ ทั้งแบบตรงงวดและข้ามงวด ของทั้งปฏิทินท้าวเวสสุวรรณและปฏิทินคำชะโนด เอาไว้เป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ค่ะ ส่วนท้ายคลิปก็เหมือนเดิมค่ะกับแนวทางปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโนฉบับตั้งโต๊ะ อันนี้ก็เข้าไปในส่วนของตัวกลับนะคะ ให้ไว้ สองห้า ผลสลากออก ห้าสอง บน ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ แอดฟ้าต้องขอแจ้งก่อน ปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโนฉบับตั้งโต๊ะนี้ หนึ่งเดือน จะมีชุดตัวเลขแนวทางเพียงแค่หนึ่งชุด ใช้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งแล้วก็สิบหกค่ะ ฉะนั้นงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็นแนวทางชุดเดิมเลยนะคะ เขาให้ไว้ที่ เก้าหนึ่งศูนย์แปด สองหกเจ็ด เก้าสามแปด เก้าหก สามเก้าห้าเจ็ด สี่เก้าศูนย์สี่ สองห้าศูนย์หนึ่ง ห้าสามสี่แปด หนึ่งสามห้าเก้า สี่สองเก้า ค่ะ แคปเก็บเอาไว้เป็นแนวทางกันนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมค่ะกับตัวเลขในช่องสีแดงของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโน เป็นตัวเลขปฏิทินจีนนะคะ ต่อกันที่ชุดข้ามงวดเลยค่ะ ในงวดของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งวดเดือนกันยายนนี้เขาก็ให้ไว้ที่ สามห้าห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดแปด แปดเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสามหนึ่ง สี่หนึ่ง แปดหกศูนย์แปดหกศูนย์ สี่หกแปดแปดหกสองเก้าสาม ศูนย์เก้าแปดสาม สี่เก้าห้า ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ตัวเลขปฏิทินจีนในช่องสีแดง ของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโนฉบับตั้งโต๊ะในงวดเดือนกันยายน ใช้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งแล้วก็สิบหกกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ รับชมคลิปนี้จบแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องแอดมินฟ้า channel ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีถูกรางวัลใหญ่ สวัสดีค่ะ